สวัสดีค่ะ จะพาไปดูดอกไม้ เป็นทานตะวันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเป็นทานตะวันที่เพิ่งเคยเห็นในปีนี้ ส่วนดอกไม้นี้คือดอกแค แคสะเดา ที่เรียกแคสะเดาเพราะว่ามีรสชาติเหมือนใบมีรสชาติเหมือนสะเดา แต่ดอกจะมีรสชาติคล้ายแคป่าบ้านเรา ในที่สุดปีนี้ก็ไม่ได้มาเก็บไปกินค่ะ ไปดูเลย เสียงเด็กร้องดังลั่นเลย เริ่มตรงไหนดี อู้เสียงเด็กดังลั่นเลยค่ะ นี่เป็น เป็นผัก ผักโขมแดง โอ้ วันหลังต้องมาเก็บเม็ดแล้วเนี่ยค่ะ ก่อนที่เขาจะถอนทิ้ง สูงเกือบท่วมหัว นี่ค่ะ เนี่ย สูงเกือบท่วมหัว แต่อันนั้นน่ะดอกนั้นน่ะสูงท่วมหัวแล้วค่ะ สวยนะเนี่ย โอ้ช่อเนี้ยสวยมากเลย สวย คราวนี้ดูมะเขือเทศ ไม่ได้แวะมาที่สวนเนี้ยเป็นเดือนแล้วมั้งค่ะ โอ้ มะเขือเทศสุก ส่วนถั่วคงไม่ได้ผลหรอกค่ะ นี่ นี่ มะเขือเทศสุกค่ะ เสียดายมันไม่มีพันธุ์ พันธุ์ลูกเล็กๆนี่ หอมหอม โดนใบมะเขือเทศแล้วหอมชื่นใจ อันนี้ถั่วเขา ซูชินี่ก็ไม่รู้ว่ามีกี่ลูกปีนี้ค่ะ ไม่อร่อยมะเขือเทศแบบเนี้ย ไม่อร่อยค่ะ เยอะนะ หลายลูก นี่ช่อเล็กๆก็มียังมีอยู่ ดกนะเนี่ยค่ะ ถ้าใส่ส้มตำต้องต้องเก็บขนาดเนี้ย ขนาดลูกเนี้ย อุ้ย โอ้โห คงไม่มารดน้ำดูสิ ใบเนี้ยมันเผ็ดมากกินได้ทั้งใบทั้งดอกเผ็ดมากค่ะ อืมเบซิล <laughs> โอ้โหไม่มารดน้ำเลย ดูสิ ดินแห้งเลยค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นเคลม่วง นี่เป็นมันเทศโอ้เคลต้นนี้ออกดอกแล้วค่ะ เม็ดจะเก็บยังไงเนี่ย เคลม่วง นี่น่าจะเป็น น่าจะเป็น ลืมชื่ออีกแล้วที่บีทรูทค่ะ โอ้โห แตง ส่วนถั่วสีดอกสีแสด ไม่คงไม่ออกลูกให้เขาเก็บหรอกค่ะ ยังมองไม่เห็นเลย <laughs> คงมีอยู่ลูกเดียว จะไปดูเสจ ดูใบ โอ้โห เสจงามจัง เขาตัดดอกไปแล้วค่ะ ถ้าไม่ตัดดอกแล้วใบจะไม่แตกแน่ๆเลย กลิ่นเหมือนใบสาบเสือ เวลาฝรั่งเขาเป็นหวัดนี้มีเพื่อนที่ทำงานด้วยกันนะเขาเป็นคนเยอรมัน เขาบอกว่าเวลาเป็นหวัดทางเยอรมันเนี่ย สมัยเด็กๆ พ่อแม่เขาจะเอาใบเสจไปต้มกับหัวหอม ทำให้อาการคัดจมูกหายไปค่ะ อุ้ยบานชื่น อันนี้เป็นดอกของ Indian Tobacco นี่นะคะ สีก้านยาวๆ ก้านยาวๆเนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นยา ดูสิ แตงเหลือให้เห็นไหม <laughs> อยู่ตรงนี้ โอ้โห ถ้าเก็บได้เป็นถังนะ แตงลูกเล็กๆแบบนี้ดองอร่อย ที่จะพาไปดู ดูดอกอันเนี้ย ดอกอันเนี้ยสวยจัง ชอบดอกบานชื่น ชอบมากๆเลย บานชื่นดาวเรือง แล้วก็บานไม่รู้โรย เนี่ยไม่สวยแล้วนะคะ เริ่มไม่สวยแล้ว นี่ก็ไม่สวย เนี่ยค่ะที่จะให้ดูเนี่ย ดอกอันเนี้ย โห ที่เห็นใบเมื่อตอนที่เป็นต้นที่ยังไม่มีดอก ที่แท้คือดอกนี้นี่เอง อุ้ย ใบเหมือน เหมือน ที่หัวแพงๆนะคะ โอ้แก่นตะวันจังเลย ไม่รู้ว่านี่ใช่แก่นตะวันไหมคะเนี่ย แต่ดอกสวยนะ ดูดอกสิ โอ้ ดอกสวยจังเลย นี่ ดอกสวยนะเนี่ย เขาเพิ่งจะเอามาปลูกปีนี้ เพิ่งจะเห็นปีนี้ค่ะ หลายคนคงเคยปลูกแล้ว พอเดินมาจูงหมามา เออ เข้าไปดูดีกว่า ดอกเนี่ยสวยดี สวยดีค่ะ โห ยุงตัวหนึ่งกัดเมื่อกี้ คัน คัน นี่ดูนี่มีเม็ดแล้ว นี่ค่ะ นี่ เม็ดมันคงเป็นตระกูลเดียวกับทานตะวัน เนี่ยค่ะ นี่ อุ้ย เป็นตระกูลเดียวกับทานตะวันแน่เลย ที่จะพาดูก็เท่านั้นล่ะค่ะ อุ้ยนี่ไง <laughs> แตงแก่แล้วลูกนั้นน่ะ ส่วนอันนี้ อันนี้ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ เนี่ยค่ะเนี่ย ใบแหลมๆยาวๆเนี่ย นี่ เนี่ยค่ะ ในแหลมๆยาวๆไม่รู้อะไรค่ะ อืม ใบโหมีพริกด้วยนะ มีพริกด้วยน่าจะเป็นจาราปีโน่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ ไปจบคลิปตรง มะเขือเทศดีกว่าค่ะ นี่ โอ้โหคันหน้าดูเลยคันคันคันจริงๆวันหลังถึงจะมาเก็บอันนี้ค่ะ เม็ดของเม็ดของผักโขมผักโขมแดงเนี่ย สวยจริงๆนี่แก่แล้วนะน่าจะเก็บได้แล้วค่ะ นี่ผักโขมแดง ที่ร้านจีนกับร้านอินเดียเนี่ยเขาขายนะ แต่ใบตอนนี้ไม่น่ากินนะเพราะแก่แล้วดูต้นผักโขมสิดูลำต้นน่ะต้นใหญ่ ต้นเบ้อเริ่มเลย มะเขือเทศตรงนั้นก็ยังมี ไม่มีใครมารดน้ำค่ะ แห้งเลย ส่วนนี้ก็เป็นดอกของยาสูบอินเดียนแดง โอ้โห ก้านแดงน่าดูอันนี้แก่แล้วแน่ค่ะ ตัดไปไปทั้งช่อได้เลยนะเนี่ยหมายถึงเม็ดนะคะแก่แล้วจะคล้ายๆหงอนไก่ ส่วนผักกาดหอมอันนี้ก็แก่แล้ว ไว้พบกันใหม่นะคะขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมสวัสดีค่ะ